สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุทุกคนมาเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกัน มื้อนี้เฮ็ดลาบซีสู่พ่อแม่กินมีน้ำต้มมีหยังนะจ้าพี่น้อง มาจ้ากินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาสุขุทุกคน
อ๋อฮัลโหล
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีหยังกินลาบซีน
เอาไปพูเอาไปผู้รับนะเอาไปผู้
พี่น้องมายามมื้อนี้พี่น้องหลายเลย
มันหลายแล้ว
มาจากหลายทิศพี่น้องมายามมาดิ้น
มียังกินหมดลาบรีนเหรอ
ภาค ภาคเบิ่งคลิปเฮ็ดกินละซองสาวน้องบาแซบเด้อพี่น้อง มาโชว์ฝีมือบ่แพงเนี่ย
มาลงเลย
จำน้องนี่ฮะ จำมันปากร้านเนี่ยฮะ
เป็นได้การจะบ่รับซินะ
มกมึงเข้าลูก
อืมใช่ป่ะ
ฮะ
ฮักบ่คมบ่เลยฮะ
คือกินข้าวเปียกแล้ว
อิ่มแล้วกินน้ำไม่เท่ากินนี่ที่ข้าวก็ข้าวเปียก
แล้ว
อิ่มอยากข้าว
อืม
เอานะนี่นะสองเออ
กินข้าวสองข้าวเนาะ
เอาตุ่นมาตั้งพี่กับล่างฮะ ส่งให้
นี่นี่นี่น้ำจุดนะ ไปกลางเนี่ยอืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายเพราะกินข้าวเช้า
ขอบคุณนะ
เอาไปพูดเฮ้ยเอาจกนี่ก็ได้เฮ้ย
พี่เมื่ออยากข้าวย่างเขา
เอาเขาหน้าผัวเนี่ยอืม
ย่างเขาเอื้อนบ้านข้าว
แต่งตัวบอสุภาพเด้อพี่น้องเด้อพอออกให้งาน
มันในถ้วยน้อยสิเบ่งห้าเฟสเนี่ย ตักจะบอกโจะโจะไปเนี่ย
เออมาแล้ว
นั่งเขาย่างเขา
ว่ามาเอาไว้นะมันก็มันกินหรอก
กินง่วงโบกินกล้วย
อีกไว้
งัว
เนาะ
งัว
ได้อยู่ได้อยู่
จะกินอยู่ว่างัว
บุกินเอาแป้งมาแล้ว
เอาอีกเอาอีกแล้วกัน
บางไม่บุกินครับบุกินก็ได้บุย่างก็ได้แบ่งแล้วรถ
ตัวอีกเอาอีกนะ ทุกอย่างเรามีพอกินกันอาดไว้ฮะ
เอากิน
แล้วบอก
ผ่านผ่าน
คือว่าจะตำพี่หุ่งชูพี่น้องกินแล้วมั้ย
บุบุกินบุ
ว่าจำได้หรือว่าเอาไปว่าทุกคน
ฮะ
เราหาความรัก
สมลาบ่ะ
สามแท้สามที่สามปีแท้
ชุดบุญน้ำร้อนเลย ตีชุดบุญน้ำร้อน
เอามาเหลืองอ่ะ เฮ้ยเออนั่นนี่ เหลืองกุ้งแซ่บ
น่าเสียงโทรศัพท์คุณดีเนาะ
ลืมซับโลกครับ
อืม
ตกมือแปะแปะแปะ
ฮะอีตัวนึงมาเจอแต่มานะ
เนี่ย
อืมโจ้ถึงได้มักเล่นนะ
จอดจะบอกนะเอาขึ้นไว้เทิงมา
เออกินแล้วมันหมักจะได้หมักเล่นมัน
เอาขึ้นเทิงมาพอดี
เอาโมโม่อันยาอยู่ให้มันบอกกินเด้
ให้มันกินแล้วค่อยจิแล้วค่อยๆก็สิต้มทำเล่นทีเดียว มันกินน้ำโมผมให้กินกู
เพราะกินเปลือกอันนั้นตัวในทงย่างใส่ทงย่างหอม
มีไก่อบฟางบ่
ก็คำซื้อมา เป็นพ่อพันธุ์นะเซ็ต
เจ้าคันอย่างนั้นเราใส่น้ำเก่าเราบ่อยากใส่อะ ตุ่มครับ เจ้าป้าใส่น้ำเก่า
กินข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง
อาบน้ำไปของเฮียอะไรมุก
กินอยู่ใต้ถุนพี่น้อง ใต้ถุนบ้าน
ไม่ <coughs> ไม่รู้นะว่าใจถุนตัวนี้ของของตารางเอาแหละ
ตารางเฮือนเหรอ
อืม
มื้อหน้าเสียพักกับย่าไปหาข้าวบ้านเจ้าเด้อ
อืม
ยี่ไทยไป
บ้านเลยบ้านเรา
เชียงเล่ว่ะ
ป่านะ
อืม บ้านเดี๋ยวก็แม่บอกบิวนี่เชียงเลย อัน เอาไม่ย่านอันเป็นไพ่ที่บ้านเฮาเนี่ย บ้านเชียงเลย
บิวตะกี้นี่บ่อยนะ บิวที่สุดเนี่ย
เออบ่แม่นเนาะเชียงแหวนพุ่นน่ะว่า
นี่เขาเชียงแหวน ที่ทางเลยเชียงแหวน
นี่แหละจังหวัดที่ในเมืองที่มันทำมันดุ่ม
เขาทำมันด่งเลย
ทำมันอยู่
โอ้เอามาแค่
คือแบบ
จะป่าไปนั่นจะไป อย่าลืมมันยาง ถ้ามาให้ไม่เท่า
เชียงแลนี่ไปทางเลยเชียงแล
ไม่ยังน้อยอ่ะ
มันหยง
เขาเห็นอย่าง
งานกิน
แล้วน้องไม่แจ้งบ่
ทางเมืองเขาเข้าเนี่ย
คือเดี๋ยวมา
น้องเหรอ
คือเดี๋ยวบอก
น้องเหรอ
เดี๋ยวอะเดี๋ยว
น้องจะว่าว่ะ
จะคือไม่แสงก่อนไหม
น้องเลย
เด้ทิมเด้แกงดึกทิมเด้โทรศัพท์คอย
ล่างบ่โทรศัพท์มา
เสียงของตื่น
มันล่างแล้วเนาะโทรศัพท์เนาะ
มุกมุกไก่ไก่ไก่กับข่าวเลย ไก่ นะ
ที่เราชอบเปิดหน้าคนล่าง
ว่าพล่างซื้อล่างให้แล้ว ต้องแจ้งเฮาไหม เฮามันระดับ
โทรศัพท์เจ้าต้องไปล้างเครื่องใหม่ไอ้ตูนเลยเขามาล้างเครื่องใหม่บ่ได้
ก็จะซื้อใหม่เลย
ความจำมันเต็ม
เปลี่ยนฟิล์มมามันแตกแห้ง เอาอะไรลงตกลงมือวานคือแตก
มันจะนะ
ต่อ
เห็นพี่มันจะ
เจ้าว่าแตกลูกพี่มัน
พี่มัน
ฟิล์มน้ำต่อ
อืม
โอเคกบเรากบ
แสนห้าจอจังหวะโทรศัพท์จารุ่นนี้
เปลี่ยนเป็นหน่วยนะ มันเข้าถ้ำเนาะ
กันนะ ของเรื่อง
สามแสนบาทไปเปลี่ยนวัน
ไปเปลี่ยนมาจอ
ของลูกสาวก็สามแสนบาทไปเปลี่ยนวัน
มันคนละยี่ห้อ
ของมอนี่
เขาก็เอาตามยี่ห้อมัน
วีโวอันอันนี้ครับเปลี่ยนให้โอ๊ยแม่มันจะส่งแสนปลายหนึ่งฮันฮันเชียวค่อย
สี่แสน
สองแสนหกมาพาโอนไปเปลี่ยน
มันว่าว่าเนี่ยอันนี้
รุ่นเก่าหลาย
เอาให้เบิ้ง
มันจอใหญ่
ของอีลุงรุ่นนั้นอันสัมผัสมือได้ค่ะนะ
อืม
รุ่นเอาเอามืออันนั้นให้ได้เลยผ้านะโจ
ของเราเราบ่มี
ดาวเฮงแพงอันนั้นเฮงรุ่นใหม่เฮงแพงเอาว่านะ
คุณเหรอ
เอาไปเป็นน้ำเสี่ยวเอาสภาเราไปเปลี่ยนอยู่ตลาดเพชรมณี
ของฝากมาให้แต่ไทยเนาะ
เขาอย่าว่าซื้อ
เบิ้งวัน
เปลี่ยนยมราชกับบ่แพงนะ ยมราชกับบ่แพง
สองแสนหก
สามแสนห้า
ห้างห้างครัวนะ
โอ้ยหนูน้ำแพง
ห้างครัว
อยู่ตลาดรักษาละสามแสนร้านละบ่มีที่วานนี่ค่ะเราบ่มีจอแต่ว่ามือ
ปุ๊บเด้
อืมมันตกลงแล้ว
ก็ยังไงบอกว่าไปเป้งแล้วเลยโอนมันบ่แพงว่ะ
เฮ็ดหยังนะ
ยิ้มละไอตุน
กินมา กินเบอร์สาม ลูกเย็นเลย
อิ่มเลยพ่อ
ลูกกินไหม
ไปบันบ่แพง
อืมลูกกันเมียกับบ้านเนาะ
บ่มันจีดเดี๋ยวนะนั่งเจ้าของแล้วก็บ่ได้นั่งเขาซ่านะสุกกันก่อน
กินดิบซีนมันบ่คักมันได้โอ้ ซีนมันบ่อยาก
ซีนมันบ่สด
ข้างนี้แค่ซื้อมาเป็นตัวแล้ว
มันก็สิรถอยู่หั่นแหละทำยันมา
บ่บ่ซีนบ่สดหงมาอยู่
แต่เช้าพู
คือเจ้าบุเลือก
แต่เช้าซีนค่อยซีนค่อยซื้อกันยังสดค่อยปลาไว้แต่จะค่อยซื้อโมงยังสด
เขาเบิ่งเขาก็หู
ซีนมันเขียวลืมอยู่อันนี้ ทันซีถ้าปลาไว้มันแห้งมันมีแต่แดงอยู่ซื่อ
กับซื้อห้างอ้าว
ตุนตุนจะจกอาน้ำในท้องยางมาให้แม่
มันจะเย็นก็มากอยู่
โทรศัพท์มันไม่น้ำกระตุกอย่างเงี้ยค่ะ
ซีนมันแล้วมันแข็งแล้ว
แดง มันมีเม็ดเลือดอยู่เลย จีนนะ
มันสด
อันนี้มันมีเม็ดน้ำแข็งแล้ว ไม่นานค่อยเดินไปซื้อ
แม่เอ้ยบุกินข้าวนี่ลูก
ได้ไหมแม่
เต้ เต้ ข้าวลูกไว้
โอ้ยมาทับโยนสิตีแล้วก็เก็บไปนั่นเด้นี่นั่นเห็นบอกถือตีนตัวเองนี่ว่ะ
เจ๊เอ้ย
แบ่งมาทางงานแน่วะ
นี่ว่ะบ่ได้ท้อยได้หา
ทอดกับอันเดียวเลยทอดกับอันเดียวเลยอืมกินน้ำเดียวเลย
มักย่อง
ย่อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก็จริงนะคะแล้วก็นะ
บ่
แซ่บเนาะ
มักย่อง
บุฟเฟ่เจ้าพ่วน
ตกเพื่อนก็ทับนานพักแล้วบัดนี้ต่อไปอ่ะ มันพักอีเป้
ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้า จากน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> อิ่มละ
สาวนอม
ฝากติดตามซองสาวน้องพาแซ่ไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี
เราคือไปไว้เถอะสาวนอม
อิ่มละ
มันบอกกินมันอิ่มละ
งามเนาะ ดีเนาะ ดีเนาะ เที่ยวผักละ
ไม่ยัง
ขอบใจสาวน้อง
แดดทั้งฮ้อนนี่ ต้องเป็นวินลูกเก็บมาอันนะ
อันนั้นบอก
หนาวว่าหนาวแดดวนแดดโดนฮ้อนว่าฮ้อนอยู่
ไม่จี๊ด
เอาพอดีนั่นเลยก็ได้รถ คืออาบน้ำได้
ลูกมาได้ไหมมาอาทิตย์เจ้าไทย
เนี่ย ต้มน้ำแบบ
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วจะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวแพนสาวนุ๊กบ่าวแพนคนขยันสาวน้องพาแซ่บแม่จีเอด้วยจ้ะพี่น้อง
เอ็ม
เบาสันเราใต้เบาไล่พะมวนนี่พี่น้องเลย
เอ็มบ่าวขมวนนี่ด้วยจ้ะพี่น้องลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง
สบายดี